สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับวังนะครับที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพครับสวัสดีนะครับ FC นะครับที่ติดตาม YouTube Channel รถมือ2ใบวังนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่โกดัง 3 นะครับวันนี้ผมมีรถใหม่ๆนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดนะครับแต่วันนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูนะครับรายละเอียดของรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสภาพยังไงก่อนปรับสภาพเป็นยังไงนะฮะถ้ารถคันนี้ยังไม่ได้ปล่อยนะครับเดี๋ยวผมจะอัดคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับวันหลังที่ปรับสภาพแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมจะมารีวิวก่อนนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นก่อนว่า เพราะว่ารถคันนี้ถ้าเป็นสีแบบนี้มันจะเข้ายากนะครับเป็นสีบลูนะครับเอาจะเป็นสีออกน้ำเงินนะฮะเป็นสีลัมโบ้นะครับนะสีลัมโบ้นะฮะก็สวยแล้วในเรื่องของตัวสีรถเดิมๆนะครับนะคันนี้ก็จะเป็น Toyota Altis นะครับ 1.6 ตัว G นะฮะปี 2017 นะครับเลขไมล์แสนเดียวนะฮะคันนี้ราคาขายอยู่ที่ 400,000 นะครับ 75,000 บาทนะครับคันนี้ผ่อนสบายๆนะครับผ่อนสูงสุดได้84งวดนะครับผ่อนนะครับอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับแถมได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะฮะคันนี้นะครับ 2.79% นะครับในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถนะครับมาพร้อมในเรื่องของตัวกระจังหน้านะครับนะกระจังหน้าใหม่โฉมหน้าใหม่นั่นเองครับเป็นกระจังหน้านะครับเช็ดเส้นเดียวนะครับเป็นเส้นโครเมียมนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวกรอบของมันนะครับนะพาดลงมาเป็นรูปตัว U หรือตัว V นั่นเองนะครับเป็นสีโครเมียม นะครับในเรื่องของตัวโลโก้นะครับโลโก้เดิมๆนะครับเป็นโลโก้ของ Toyota นะฮะมาพร้อมในเรื่องของชุดโคมไฟหน้านะครับเป็นไฟหลอดไส้นะครับทั้งสองดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟสูงไฟต่ำไฟหรี่นะครับนะไฟเลี้ยวเองก็จะเป็นไฟหลอดไส้เช่นกันนะครับมีไฟ Daytime Running Light นะครับนะเรียบร้อยนะครับตัวข้างในก็ตกแต่งในเรื่องของตัวเส้นโครเมียมนะครับกันชนหน้านะครับนะจะเป็นสี Piano Black นะครับตัดในเรื่องของตัวสีเดียวกับตัวรถนั่นคือเป็นสีน้ำเงิน หรือสีเทานั่นเองนะครับคันนี้ ในส่วนของป้ายทะเบียนนะครับ710ได้ป้ายนี้เลยนะครับป้ายกรุงเทพนะครับ ในส่วนของรายละเอียดฝากระโปรงนะครับคันนี้ก็ไม่ได้มีการปรับสภาพแต่อย่างใดนะครับนะครับ ในเรื่องของความคมนะครับ ความคมเรียวนะครับ ความคมสันของตัวฝากระโปรงนะครับ เดิมๆนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ ชัดเจนในเรื่องของตัว กระจกนะครับ มีโลโก้อย่างชัดเจนตรงนี้ นะครับพรบภาษีนะครับนะ25 เมษายน65นะฮะไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต่อให้นะครับ ตรงนี้ในส่วนไม่ซีเรียสนะครับ เราต่อให้ ในส่วนของนะครับตรงนี้นะครับเดิมๆนะฮะ ไปปัดน้ำฝนเดิมๆจากโรงงานนะครับ มาพร้อมในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็น Duo VVTi นะครับคันนี้ก็ได้ล้อแม็กด้วยนะครับนะเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงา5รูร้อย แล้วก็ได้ดิสเบรกคู่หน้าในส่วนของยางเองก็จะเป็นยางกงโยโกฮาม่านะฮะ ในส่วนของตัวนะครับปียางนะครับนะปียางก็จะได้เป็นปียางปี20นะครับสัปดาห์ที่ 34นะครับขอบยางเอง 205นะครับทับ55 ขอบ 16 นะครับในเรื่องของตัวดอกยางนะครับนะท่านผู้ชมได้เห็นเลย ดอกยางเหลือๆลึกๆเลยนะฮะลึกเลยนะครับนะลึกๆเลยนะเท่านี้เลยนะเท่านี้เลยนะซุ้มล้อภายในนะครับเดิมนะครับอาจจะมีคราบสกปรกนะครับตามในการใช้งานเพราะคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพใดอย่างใดนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ สีนะครับเป็นสีเทาหรือจะเป็นสีน้ำเงินนั่นเอง นะครับกระจกมองข้างเองก็จะเป็นกระจกเดียวนะเป็นกระจกมองข้างที่เป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเรียบร้อย นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะฮะติดฟิล์มนะครับคันนี้ติดฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มใส นะเป็นกระจกเดิมจากโรงงานโตโยต้าอย่างชัดเจนนะครับตัวแต่งเองก็จะเป็นสีโครเมียมภาพยาวไปจนถึง ด้านหลังเลยนะครับกระจกจากประตูหน้าเป็นประตูหลัง นะครับแล้วก็ตกแต่งตรงที่มือจับเองก็จะมีสีโครเมียมเช่นกัน แต่ที่มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะครับ เดิมๆนะครับกระจกเดิมกระจกเดิมนั่นเอง นะครับหลังคาสวยๆใสๆนะครับไม่มีรอยขีดข่วน สวยงามนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ล้อหลังนะครับเป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับล้อแม็กนะครับ two-tone ปัดเงา5รูร้อยนะครับเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานมีสัญลักษณ์โตโยต้านะฮะยางโยโกฮาม่านะครับปี 20 นะครับเรียบร้อย ปีเดียวกันนะฮะทั้ง4ล้อปีเดียวกันหมดเลย ขนาดยางก็เหมือนกันนะครับในส่วนของซุ้มล้อภายในนะซุ้มล้อเดิมนะจากโรงงานนะครับในเรื่องของตัวเชื้อเพลิงนะครับนะรองรับในเรื่องของเชื้อเพลิง E85 เรียบร้อยคันนี้นะครับประหยัดน้ำมันไปเลยนะครับในเรื่องของตัวประหยัดน้ำมันเพราะน้ำมันเข้าใจนะครับน้ำมันสภาวะ สังคมตอนนี้นะฮะก็น้ำมันแพง E85 สามารถช่วยได้นะครับในเรื่องของเชื้อเพลิง ตัวเลือกนั่นเองนะครับในส่วนของนะฮะในส่วนของตัวไฟท้ายนะฮะ ตรงนี้จะเป็น LED นะครับเป็น LED นะฮะมีไฟเลี้ยวมีไฟถอยเป็นไฟหลอดไส้นะครับมีแค่ตัวไฟเลี้ยวอย่างไฟถอยอย่างไฟท้ายนะครับเป็นตัว LED นะครับมีตัวสเกิร์ตนะครับที่ติดในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์นะครับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลัง แล้วก็ไฟสะท้อนแสงอีกคู่หนึ่งนะครับรายละเอียดของรถเดิมๆนะตรงนี้เดิมอยู่นะครับตัวคิ้วมันก็จะเป็นสีโครเมียมโลโก้นะครับสีโครเมียมนะครับตัวอักษร Corolla Altis นะครับ 1.6 ตัว G นะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์เช่นกันนะครับไฟเบรกรุ่นที่3นะครับกระจกเดิมๆจากโรงงานบานใหญ่เรียบร้อยนะครับ ฝาท้ายนะครับสามารถเปิดจากด้านหลังได้เลย หรือจะกดจากที่รีโมทก็ได้ หรือจะกดจากด้านหน้าฝั่งคนขับก็ได้เช่นกัน นะครับเรามาดูในส่วนของตัวฝาท้ายนะ ตัวน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมรอยซีลเดิมนะครับนะจิกได้นะครับกลับมาสภาพเดิมเช่นกันนะครับ นะเดิมเดิมทั้งคันนะครับในเรื่องของฝาท้ายนะครับเดิมทั้งคันทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับตัวน็อตเองไม่มีการเคลื่อนไหว แล้วก็ตัวรอยซีลรอยอาร์ตต่างๆรางน้ำนะครับชัดเจนนะครับนะ เดิมๆอยู่นะครับตัวเม็ดอาร์ตเองก็สภาพสวย นะครับภายในสะอาดสะอ้านนะครับถึงรถนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดเขาแค่ทำความสะอาดปัดฝุ่นเฉยๆนะครับแต่ว่ารถคันนี้สวยจริง ไม่ต้องไปเก็บในเรื่องของตัวรายละเอียดสีแล้วนะฮะยังอะไรนะครับพร้อมนะครับล้อกระทะเดิมนะครับนะล้อกระทะเดิมและเป็นล้อที่ยังไม่แตะพื้นนะครับแม่แรงอุปกรณ์แม่แรงครบนะครับในเรื่องของตัวโครงสร้างนะครับนะเห็นกันชัดเจนนะครับโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะฮะคันนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของตัวรถโครงสร้างเดิมนะครับตอบโจทย์เลยนะครับไม่มีชนหนักชนเบานะครับชนจากด้านหลังชนจากด้านข้างนะครับไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยนะฮะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของภายในกันนิดหนึ่งนะ บานประตูนะครับตกแต่งในเรื่องของตัวนะฮะเป็นบานประตูสีดำนะครับ เห็นตรงนี้จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับแล้วก็ตกแต่งในเรื่องของสีเมทัลลิกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสีดำสีเบจนะตรงนี้สีเบจ นะครับมีอยู่จุดนี้จุดเดียวนะครับที่เป็นหนังสังเคราะห์นั่นเองตรงนี้นะครับกระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับนะ รายละเอียดของรถเดิมๆนะคันเดิมๆอยู่ตัวน็อตเดิมไม่มีการเคลื่อนไหวเห็นชัดเจนนะครับโครงสร้างของตัวรถเดิมๆภายในเป็นเบาะสีเบจนะครับเบาะหนังเบาะจะบอกว่าเบาะยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับแต่เบาะที่สวยนะครับได้เบาะที่สวยมากนะครับในเรื่องของตัว central lock ในเรื่องของตัวคลัตช์ belt นะฮะเดิมๆผ้าเพดานเองก็สวยนะครับ มีช่องนะฮะ ช่องเสียบ USB นะครับสำหรับ ผู้โดยสารข้างหลังหรือครอบครัวนะครับเสียบ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ iPad มือถือนะใช้งานปกติ คันนี้นะครับจะได้เป็นกุญแจ keyless entry นะครับตรงนี้นะฮะสามารถที่จะกดนะครับนะล็อกได้นะครับเพียงแค่ลูกค้าแค่กดตรงนี้นะครับรถมันจะล็อกอัตโนมัตินะฮะแล้วก็ตัวนี้มันจะปิดด้วยมันจะปิดอัตโนมัติเช่นกันนะครับแล้วก็ถ้าเปิดล็อกก็ลูกค้าแค่ลองเข้าเอามือนะครับล้วงเข้าไป ตรงนี้ก็จะเปิดด้วยนะครับนั่นแหละเป็นวิทเทคโนโลยีสมัยใหม่ของรถโตโยต้านะครับในส่วนของ central lock นะครับมีนะฮะ central lock มีนะครับกระจกหน้าต่างไฟฟ้าฝั่งออโต้เป็นคนฝั่งคนขับเป็นออโต้เช่นกันนะรายละเอียดรถเดิมนะครับนะรถเดิม ตัวน็อตเดิมนะครับนะเบาะหนังทั้งสองฝั่งปรับมือนะครับนะ คันนี้กระจกหน้าต่างไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะฮะ มี push start นะฮะพวงมาลัยนะครับ แอร์แบ็ก7ใบพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ สีเมทัลลิกนะเป็น multi ด้วยนะฮะในส่วนของเลขไมล์นะครับ เลขไมล์กันนะครับเราจะมาดูกันเลขไมล์กันเลขไมล์คันนี้นะครับ 116,261 กิโลเมตรนะครับไมล์เดิมจากโรงงาน นะครับสามารถที่ จะเช็คในเรื่องของเลขไมล์ที่ศูนย์ได้นะฮะในเรื่องของตัวจอนะฮะ FM AM ใช้งานปกตินะครับ นะ FM ได้ DVD ได้นะฮะนะ DVD ได้ด้วยนะครับที่เสียบ USB นะครับ AUX Air เป็น Air Analog นะครับอะแดปเตอร์ที่เสียบอะแดปเตอร์ได้กินเกมเป็นเกียร์ออโต้นะฮะสีเมทัลลิกที่วางแกเรียบร้อยครบเลย ในเรื่องของตัวภายในนะครับเรียบร้อย นะครับสวยๆอีกหนึ่งคัน นะครับพร้อมระบบพร้อมในเรื่องของเครื่องยนต์ Duo VVTi เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคันนี้จะเป็นยังไงลองไปดูกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะคันนี้นะครับนะให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยในเรื่องของเครื่องยนต์นะ ตัวฝาท้ายนะครับเดิมนะตัวฝาเองไม่มีรอยแกะนะครับนะโลโก้โตโยต้าชัดเจนทั้งสองฝั่งนะครับนะอาจจะมีรอยแกะนะครับนะนิดนึงนะฮะ รถคันนี้อาจจะแกะไปทำสีนะครับนะเพราะรถทุกคัน ของเราเนี่ยบางคันก็แกะนะครับบางคันก็ไม่แกะแต่ว่าไม่ได้แกะเกิดจากการอุบัติเหตุหนักนะฮะอาจจะเก็บในเรื่องของตัวสีนะครับตัวสีนิดหน่อยนะครับนะในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับนะโครงสร้างเดิมนะ ตัวสัญลักษณ์ชื่อ AA นะฮะนะตรงนี้ก็ต้องเป็นตัว R ตัว L ชัดเจน นะครับตรงนี้สภาพเดิม นะสภาพเดิมโครงสร้างเดิมอยู่นะฮะก็ ABS อยู่อาจจะมีคราบฝุ่นอยู่นะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ทำความสะอาดในห้องเครื่องยนต์นะฮะยังไม่ได้ปรับสภาพ แต่ว่าเครื่องยนต์ก็โอเคนะฮะเป็นเครื่อง Duo VDI เป็นเครื่องเบนซิน4สูบนะครับให้กำลังแรงม้าคันนี้อยู่ที่ 117 นะครับ117 แรงม้าโดยประมาณนะโดยประมาณนั้นนะครับรายละเอียดรถเดิมเดินเรียบนะครับคราบน้ำมันไม่มีนะฮะสวยๆอีกหนึ่งคัน นะครับก็ฝากอีกหนึ่งคันนะฮะรถสวยๆนะครับก็รายละเอียดของรถกล่อง Altis นะฮะกับรถเก๋งซีดานขนาดกลางนะครับก็รายละเอียดจะประมาณนี้นะฮะก็ประมาณนี้ไปก่อนเลยนะครับก็ ถ้าใครสนใจนะครับลูกค้าที่สนใจกำลังมองหารถ Altis สีที่หายากกันนิดนึงเป็นสีเทาสีเทาออกจะเป็นสีน้ำเงินนะฮะก็คันนี้มีอยู่เพิ่งเข้ามา1คันนะฮะก็รีบๆเข้ามาจองได้เลยนะฮะก็ใช้เงื่อนไขเดิมนะครับนะ จองก่อนได้ก่อนนะครับจัดไฟแนนซ์ก่อนก็ได้ก่อนเช่นกัน นะครับก็กับรถ Altis Toyota Altis 1.6G นะฮะปี 2017 นะครับไมล์แสนเดียวนะครับราคาขาย 475,000 บาทนะครับผ่อนสบายๆเพียงแค่เดือนละ 7,000 นะครับก็ฝากกันได้นะฮะก็ฝากกับท่านผู้ชมได้นะครับคันนี้เลยแนะนำนะฮะในส่วนของตัวรถเองสามารถที่จะมาชมรถจริงได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับติดต่อผมได้ผมเซลวังนะครับ 0621837570 แอดไลน์โทรมาคุยกันได้เลยนะครับวันนี้ผมวังนะครับขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้านะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ